อยู่ไหมครับ อยู่ครับ อยู่ไหม อยู่ ตัดครับ นี่ครับ
Let's see.
ครับผมยุทธยีราฟแคระเดี๋ยวมาลองดูหมายนี้ดูบ้างครับผม หมายข้างทางครับหมายติดถนนใหญ่เลยครับ มาดูร่องน้ำตรงนี้ดูครับ จะมีตัวไหม เดี๋ยวมาลอง เคลียร์ตรงนี้ดูครับ มีตัวไม่น่าพลาดครับ ตัวไม่น่าพลาด ติดอีก ไปดูข้างในดูครับ นี่จะเป็นยังไงมาดูข้างในดีกว่าครับ อยู่ไหมครับ อยู่ครับ หนึ่งแต้มครับผม หนึ่งแต้มครับ กว่าจะหาตัวเจอครับผม หนึ่งแต้ม กับเหยื่อยางแคระครับ ใสสวยอยู่ครับ เอาไปเก็บก่อนครับผม นี่ครับ ช่อนไซส์สวยอยู่ครับ เก็บก่อนครับผมหนึ่งแต้มครับ กว่าจะได้เจอ กว่าจะเจอตัวครับ โอ้โหดูครับเต็มปากเลยครับ เหยื่อยางแคระ ช่อนป๊อกครับ ก็ไม่ป๊อกเท่าไหร่ก็สวยอยู่ครับ เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับผม ไซส์ กำลังพอดีครับผม ไม่ป๊อกไม่ โตเท่าไหร่ โอเคครับ พอได้ ลุ้นพอได้แต้มครับผม อยู่ไหม อยู่โอ้หลุด โอ้ย หลุดครับหลุด อุตสาวัดอุตสากัด นั้นมาหลุดอีก โดนเบ็ดแล้วครับ หนึ่งขอ คงไม่เอาอีกแล้ว หลุดไปแล้วครับเรียบร้อยหนึ่งตัว ไซส์สวยเลยครับ หลุดไปเรียบร้อยหนึ่งตัว โดนเบ็ดเรียบร้อยหนึ่งตัวหนึ่งขอ ตัดครับ โอ้หลุดอีกแล้ว ไม่โดนอีกแล้ว ไม่รู้เห็นหรือเปล่าครับเมื่อกี้ ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่า นู่นไปนู่นแล้วครับ ไม่รู้ตัวเดิมหรือเปล่า ตัวใหม่ไม่รู้นะ ตัวนี้กัดครับเบ็ดไม่เปิด ตัวเบ็ดไม่เปิดครับตัวนี้ กัดใกล้ๆเองครับ สายวิ่งแล้วนะวัด ไม่โดนอีก คลองรอกใหม่ครับผมนี่ ใหม่ไม่ใหม่ครับแมคโครรถแมคโครครับ จอดอยู่นี่ครับ น่าจะลอกสัก 2-3 วันแล้วครับผม คลองรอกใหม่ ตัวกัดไหม ขาดซะงั้น ไม่น่าดึงเลย ขาดอีกแล้ว โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ไว้เท่านี้ครับตกแถวแถวบ้านครับผม รถมอไซค์ไม่ค่อยดีครับ ว่าจะไปแถวบ้านแพ้วซ้ำหมายเดิมครับ ไม่ได้ไปครับ เลยมาตกแถวแถวบ้าน ได้2แต้มครับผมหลุด หลายตัวเหมือนกันครับ บางตัวก็ไม่ได้ถ่าย มีตัวที่2นี่ไม่ได้ถ่ายครับ ตัว2ไม่ได้ถ่ายแล้วก็หลุดไปหลายตัว ถ่ายบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างครับ อากาศร้อนครับ กลับบ้านดีกว่าครับ นี่ก็ประมาณเที่ยงครับผม เที่ยง ตอนเที่ยงครึ่งครับผม เข้าบ้านดีกว่าครับได้2แต้ม เดี๋ยวพาไปดู แต้มกันครับ2แต้ม หมายลอกคลองใหม่ครับ รถแมคโครยังอยู่เลยครับฝั่งนู้น ได้2แต้มครับวันนี้ เข้าบ้านดีกว่าครับ นี่ครับ2แต้ม เห็นหรือเปล่าครับ รถตะแคงครับนี่2แต้มไซส์สวยๆอยู่ครับ โอเคครับกลับบ้านครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม บ้านก่อนครับ รถเอามอไซค์ไปซ่อมกันครับผม มันวูบครับ โอเคครับ โอเคครับ เดินทางกลับบ้านครับผม เนี่ยสตาร์ทยังไม่อยากจะติด ดูออกตัววูบอ่ะ เร่ง อยากจะดับครับ เป็นกับอะไรหัวฉีดตันหรือเปล่าไม่รู้ เสียเงินไป1,800ไม่พอยังจะเสียเงินอีกครับ อะไรแวบๆเงินตัวทองครับผม